สำหรับคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นดาบนะคะ Galaxy Katana นะคะ อันนี้ก็จะแจกทั้งหมด สองหมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะ ซึ่งสำหรับแบบที่แจกของฟรีนะคะ เป็นแบบนี้เลย มีชื่อว่า Anime Dimension Simulator นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านขวามือนะคะ จะมีเป็นปุ่ม Free UGC นั่นเองนะคะ พอเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะเจอของฟรีนะคะ เป็นชิ้นนี้เลยค่ะ วิธีการรับนะคะเขาบอกให้เราเนี่ยออนไลน์ใน map นี้นะคะ ทิ้งไว้ทั้งหมด สามพัน นาทีนั่นเองค่ะ หากว่าทำได้นะคะ เราเป็น สองหมื่น คนแรกเนี่ยก็สามารถมารับของฟรีกันได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะคะว่าเรานะคะออนไลน์ใน map นี้เนี่ยไปแล้วกี่นาทีนะคะ ซึ่งหากว่าครบทั้งหมด สามพัน นาทีแล้วนะคะ ทุกคนสามารถมากดปุ่มเนี่ยคำว่าเคลมตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อรับของฟรีกันไปค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ